แลพรือก็ไม่น่ารักนิชา นิชานะคะ คลิปนี้ฉันทำมาเพื่อที่จะตอบคอมเมนต์เธอคนเดียวเลยค่ะ ฉันรู้ว่าลูกของฉันเนี่ยไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะคะ แต่ฉันอ่านคอมเมนต์เธอหลายรอบ ฉันคิดว่าฉันไม่ได้เข้าใจผิดนะ แล้วก็เธอก็เป็นคนใต้ด้วยนะ แลจากการพิมพ์แล้ว เดี๋ยวฉันจะมาตอบภาษาใต้ให้เธอฟังนะว่าฉันคิดพันพรือ แล้วก็ไม่ต้องบอกว่าฉันโพสต์สาธารณะ ฉันต้องยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ฉันยอมรับเนี่ย ถ้าความคิดเห็นนั้นน่ารักแล้วก็สร้างสรรค์ แต่ว่าความคิดเห็นเธอเนี่ย ฉันจะมาตอบเป็นพิเศษเลยนะ สำหรับพ่อแม่ทุกคนเนี่ย ลูกก็คือคนที่น่ารักสำหรับเราเสมอ ส่วนคนอื่นไม่ว่าไม่ชอบ หรือว่าไม่น่ารักพันพรือ ก็เรื่องของเขานะ แต่สำหรับฉัน ฉันมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่ เธอก็เป็นผู้ใหญ่ เธอมีการศึกษา เธอผ่านการอบรมมาหลายปีตั้งแต่เด็กจนตอนอายุขนาดนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าเธออายุเท่าไหร่ แต่ฉันคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่พอที่จะมีความอดทน ควบคุมความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่เป็นด้านลบของเราได้ดีกว่าเด็กนะ การที่เธอมาแสดงความคิดเห็นในคลิปที่ฉันกำลังไลฟ์กับลูก แล้วก็พูดว่า แลพรือก็ไม่น่ารักเลย แสดงว่าเธอเนี่ยแลมาหลายรอบแล้ว แล้วก็เธอคอมเมนต์ในขณะตอนที่คลิปแค่เพิ่งเริ่มไลฟ์เอง ถ้าฉันเห็นคลิปเธอเนี่ยตอนไลฟ์สดอะ ฉันจะตอบเธอในไลฟ์สด แต่ว่าเธอมาคอมเมนต์หลังจากปิดไลฟ์แล้วนะ ฉันจะบอกเธอว่า เธออาจจะไม่เคยมีลูกนะ เธอก็เลยไม่มีความรู้สึกที่จะเข้าอกเข้าใจเอ็นดูคนอื่น ฉันก็มีความรู้สึกเหมือนเธอ บางทีเวลาฉันไม่ชอบเด็กคนไหน หรือว่าฉันไม่ชอบใครนะ แต่ฉันเลือกที่จะไม่แสดงออกมาโดยเฉพาะกับเด็ก เพราะมันเป็นสิ่งที่เราเป็นผู้ใหญ่เราไม่ควรทำอะ เราควรมีมารยาทอะ เธอเข้าใจปะ เด็กอะ เขาเป็นอะไรที่ไร้เดียงสา เด็กคือผ้าขาว เขาไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีอะไรเลย เธอ เขาเป็นแบบนั้น คือบริสุทธิ์ เราเป็นผู้ใหญ่อะ ถ้าเราไม่ชอบ เราก็แค่มองผ่าน เราไม่จำเป็นต้องไปวิจารณ์ให้คนอ่าน หรือว่าตัวพ่อแม่ หรือว่าตัวของเด็ก ถ้าเขาอ่านหนังสือออกรู้สึกไม่ดี เธอเข้าใจไหม เราไม่จำเป็นต้องแสดงให้มันออกไปในที่สาธารณะ เราเก็บไว้คนเดียวก็ได้ แล้วก็ผ่านไปจบแค่นี้เธอ เฮ้อ มันไม่ยากเลย ฉันก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเธอผ่านอะไรมาบ้างนะ การที่เธอแสดงความคิดเห็นแบบนี้มันอาจจะทำให้เธอรู้สึกดีที่เธอได้ระบายออกมา แต่สำหรับคนอ่าน คนฟัง คนที่เขาโดนกระทำ บางทีเขาไม่ได้คิดเหมือนเธอไง ทั้งนี้ทั้งนั้นฉันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าลูกฉันไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน อันนี้ถูกต้องอยู่แล้วเธอ แต่ฉันนั้นอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าสักวันถ้าเธอมีลูกเองแล้วใครมาวิจารณ์ลูกของเธอ เธอจะเข้าใจหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้ดีขึ้น